สวัสดีค่ะวันนี้พวกเรานะคะจะมีรีวิวเกมเกมเศรษฐีนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็กดเข้าที่เกมเศรษฐีเลยค่ะ นี่นะคะคือเสียงเกมเศรษฐีค่ะ นี่ค่ะอันดับแรกนะคะเราก็รอโหลดก่อนเลยนะคะ
ก็ฟังจากเสียงของ QR ก่อน
นี่ค่ะแล้วก็กดตามที่เขาให้กดเลยค่ะ
คุณจะบ้าใครให้กดตามที่เขา
แล้วก็กดเตะหน้าจอนะคะ
เตะไหนเตะ
แล้วกดนี่นะคะ แล้วกดนี่ค่ะ กดยกเลิกนะคะ
หน้าจอ
แล้วจะรอให้นะคะ ให้เพื่อนชวนมานะคะ
รอนอะไร เองก็ ชวนรีฟิลของฉัน
อันดับแรกนะคะก็กดการเข้านะคะ แล้วเราก็เลือกจะเอาหมวดไหน เราก็จะเลือก 2M นะคะ แล้วก็เลือกหมวดนะคะ เอาเป็นหมวด ท่าน้ำแข็งนะคะ อันดับแรกกดสร้างห้องแข่งทีมนะคะ
เดี๋ยวก็จะเซ็งเขาก็มา
ยินดีต้อนรับค่ะ
แล้วก็รอโหลดนะคะ แล้วถ้าเราอยากจะซื้ออะไรเราก็กดซื้อเลยนะคะ
มึงชูกูก่อน
และอันดับชวนนะคะ ก็คือกดที่เชิญเพื่อนนะคะ แล้วก็กดคนที่เราต้องการชวนนะคะ
มาดูมาช่วยฟิลมา
อันนี้ขวดเชิญคุณฟิวนะคะ ที่ทำคลิปกับรายการเราค่ะ
สวัสดีครับ ก็บอกเสียงคุณฟิวมา
นี่นะคะ เสียงคุณฟิวมาแล้วค่ะ
ฉันบอกสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เพื่อนรัก
เราก็รอนะคะ ให้เพื่อนเตรียมพร้อมนะคะ
เข้ามาเลย
ถ้าเราไม่ได้อยู่ทีมเดียวนะคะ
กดยกเลิกแล้วก็ออกแล้วค่ะ
กดออกนะคะ
ถ้าเรา
แล้วก็สร้างห้องใหม่ค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
แล้วก็กดเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ ก็รอคุณฟิว ตอบรับมานะคะ
มาครับ
แล้วก็กดนี่ค่ะ ใช่นะคะ แล้วก็รอเพื่อนฟิวกดตรง
เตรียมพร้อมครับ
แล้วก็รอเพื่อนเข้ามาให้หมดแล้วกดเตรียมพร้อมนะคะ
มีศัตรูเว้ยเพื่อนที่ไหนเพื่อนก็
ศัตรูเรานะคะ ก็ พอเพื่อน รอเพื่
เฮ้ยในงานแต่ง
อนพร้อมหมดก่อนนะคะ
ในงานแต่งเหรอ ในงาน
ถ้าเพื่อนยังไม่พร้อมนะคะเราก็รอไปค่ะ ถ้าเพื่อนยังไม่พร้อมนะคะ ก็ด่าเลยค่ะเมื่อไหร่จะพร้อมนะคะ ถ้าไม่พร้อม <laughs>
หนังมันมองกัน
นี่ค่ะเพื่อนเต็มพร้อมแล้วแล้วก็เริ่มเกมนะคะ
เริ่มเกม
พอเราเริ่มเกมนะคะแล้วก็สีค่ะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
นี่ค่ะแล้วก็เลือกไพ่ค่ะเราเอาไพ่อันนี้แล้วก็ดูของเรานะคะ ว่าได้
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกถอยลูกเต๋าเลย
เราได้เล่นเป็นคนแรกและคุณฟิวล่ะคะได้เล่นเป็นคนที่เท่าไหร่คะ
3ครับนี่นะครับตัวผม
คุณฟิวได้เล่นเป็นคนที่ 3นะคะ3นี้คือตัวหนูค่ะ
ตาฉันแล้ว
แล้วก็กดทอยเลยค่ะ
Double 10
จัมโบ้10นะคะ
ตาฉันแล้ว
เราก็สามารถทอยอีกครั้งหนึ่งเพราะเราได้ double 10นะคะ
บอกเธอแน่
7
ได้7นะคะแล้วก็สร้างบ้านเลยค่ะ แล้วต่อไปก็ตา
เพื่อนที่เป็นศัตรู
Double 6
เพื่อนที่เป็นคู่แข่งเรานะคะ ต่อไปก็
5
ตาฟิล
นี่เอาเลยครับอุ้ยได้ 8 เข้าคุกเลย
424 256226 นะคะ ก็เข้าคุณฟิลก็โดนเข้าคุกนะคะต่อไปก็ตาชื่อว่าน้องฟิลนะคะเป็นคู่แข่ง
8
ฝั่งมันค่ะที่เล่นอัตโนมัตินะคะ
ตาฉันแล้ว
รู้ได้ยังไงได้
8
งั้นเราก็ทอยเลยค่ะตามเราเลยนะคะเราก็ทอยเลยค่ะ แล้วเราก็กดซื้อไปเลยค่ะ
3
แล้วมันก็จะสร้างแลนด์มาร์คแล้วนะคะ
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็ตาคุณฟิวนะคะที่ติดคุกค่ะ
6
เพื่อนจะไปชนะมากๆขอวิธี
ดูนะคะคุณฟิวจะทำวิธีไหนนะคะคุณฟิวใช้การ์ดป้องกันนะคะ
ตาฉันแล้ว
ก็ตาเฟรมเลยนะคะ
นะคะถ้าจะใช้
9
ไปนะคะคุณจะใช้
นี่นะคะก็ได้เล่นเกมค่ะแล้วก็เอาซ้าย นะคะอยู่ไหนวะซ้าย
ขวาต้องหา เอาเรื่องซ้าย
แล้วก็ขวานะคะ
ว้าว ชนะแล้ว
แพ้
แพ้แล้ว
ไม่ตก
8
แล้วนี่นะคะเราก็ได้แล้วค่ะ
ต่อไปค่ะ
ตาคุณฟิลนะคะฟิล
10
424256226นะคะต่อไปก็คือตาน้องฟิลทีมสีน้ำเงินคู่แข่งของเฟรมกับฟิลนะคะ
สร้างแลนด์มาร์ค 9 ตาฉันแล้ว
ตาก็ตาเราเฟรมเลยนะคะ
7
บอกที่ตอนนี้เป็นอยู่ที่
เสี่ยงดวง
ตอนนี้เฟรมอยู่ที่1นะคะคุณฟิลอยู่ที่4ค่ะ
เราหักมาอยู่ที่สี่
9
อ่าฮะไม่อยากอยู
ตอนนี้เพื่อนของคู่
่
แข่งแล้วนะคะที่ชื่อภาษาอังกฤษนะคะก็มาอยู่จุดที่สตาร์ทนะคะ
7
บอกเลยฟิวก็อยู่เหมือนกัน
คุณฟิวก็อยู่จุดที่สตาร์ทนะคะคุณฟิวกำลังก่อสร้างอยู่ค่ะ กำลังซื้อเมืองอยู่นะคะ
สร้างแลนด์มาร์ค
คุณฟิวก็ได้สร้างแลนด์มาร์คของใครคะ
7
ของคุณเฟรมคลัส
ตาฉันแล้ว
และ เพื่อนฝั่งมันนะคะก็ตกของตัวเองค่ะต่อไปก็ตาเฟรมทอยแล้วนะคะ
Double 12
ได้ double 12นะคะ
อยู่ตอนไหนก็ได้ แพ้ยิงแฮะ
ตาฉันแล้ว
แล้วก็ทอยอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็นรูปเต่าหัวใจกับเหมือนคุณฟิวนะคะลื่นนะคะก็เลยไปตกอันนี้ค่ะแล้วก็ปราสาทน้ำแข็งนะคะก็กดเลยค่ะ
9
นี่ค่ะมันก็เขียนว่า
5
ขอบคุณนะคะเมื่อกี้เขียนกันนะคะ
นี่นะครับเดี๋ยวผมจะเขียนเกม นี่นะครับคุณผม
ก็ตาคุณฟิว
เงินมีแค่2 ล้าน
424256226นะคะ
ได้ยึดพื้นที่แล้ว
ต่อไปคือ
สร้างแลนด์มาร์ค
ตามน้องฟิวนะคะที่เล่นอัตโนมัติเป็นคู่แข่งของเราค่ะอยู่ที่3นะคะ
9
ก็บอกไม่ต้องมาคุยก็บอกที่แข่ง
ตาฉันแล้ว
สร้างเหมือนน้องฟิว
นี่ค่ะก็ตาเฟรมนะคะเฟรมก็จะทอยค่ะ
7
ได้7นะคะแล้วก็เดินเลยค่ะ แล้วก็ซื้อค่ะ
ต้องชนะให้ได้
7
ต้องเอาความชนะมาให้ได้ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
คุณนี่หรือเราจะเป็นนักแคสเกมนี้
ทั้งสอง
เอาวะล่ะ
และเป็นนักทุกนักแคทไหมครับแล้วนักแคทเกมเศรษฐีเลยนะคะมีเกมอะไรก็จะรีวิวทางช่อง
Double 10
YouTube ช่องเฟรมฟิลซูเปอร์ยอดนะคะ อย่าลืมติดตามด้วยนะคะต่อไปก็มาเล่นต่อเลยค่ะก็ตาคุณฟิลแล้วนะคะ
ลงมาพูดไปเรายังไม่ลง
Double 6
เอาไม่ดีบานเฟ
ฟิลก็ไม่มีตังค์สั้นนะคะเพราะฟิลอยู่ที่4ตังค์หมดนะคะ
อีกรอบอีก ตรงนี้แหละดีละ
7
ไม่ต้องใช้
เราก็อยู่ที่2แล้วนะคะเพื่อนอีกทีมนึงนะคะที่เป็นคู่แข่งของเรานะคะเขาแย่งไปค่ะ
จะเป็น แห่งนี้แล้ว อันนี้ก็เป็นเหตุแล้ว
ก็ตาเพื่อนนะคะชื่อ
7
คู่แข่งของเรานะคะ
เย
บ้านเขาเป็น้ไง ให้มันตกบ้านเขาเหมือนนั่นนะเขาก็ยัง
ตาฉันแล้ว
ให้มันรวย
10
แล้วก็ทอนนะคะ10นะคะเราก็ด้านนี้นะคะแล้วก็เลือก
สร้างของเขาหน่อยนะได้โปรด
พื้นที่รับพลังคริสตัล
อ้าวสร้างของเฟรมทำไมอะ
พลังคริสตัล
ของฟิล
ของเฟรม
อะไร
4
นะคะแล้วก็กดผิดนะคะ
ได้มันดีสิ
พลังคริสตัล
ก็ตาคุณฟิลแล้วนะคะคุณฟิล
3
ก็คือ
วายเชีย
เหลือตังอยู่0 บาทนะคะ
Double
<laughs> ไม่เอาไม่อยากเรือ
นี่ค่ะ ก็ตามเพื่อนเลยนะคะ
ไม่มีเงิน
เพื่อนก็ได้สิทธิ์ทอยลูกเต๋านะคะ
Double 12
เพราะเขาได้ นำ double นะคะ
เสี่ยงดวง
เพื่อนก็เขาก็ได้การ์ดไปยังคริสตัลน้ำแข็งนะคะ
เกม
9
เรื่องทุกอย่าง
เสี่ยงดวง
เพื่อนก็ได้ยืนพื้นที่ที่พลังคริสตัลนะคะ
ตาฉันแล้ว
และก็ตาเฟรมเฟรมก็ต้องทอยนะคะ
11
เฟรมไป
ก็ได้ 11 นะคะ
ไม่ยอมชนะว่าอีกแค่ครั้งเดียวชนะ
ก็ ส่วนลอยฟ้านะคะ ก็กดซื้อเลยค่ะ ถ้าเราอยากซื้อนะคะ นี่ค่ะมันก็จะขึ้นแบบนี้เป็นฝั่งเรานะคะ ที่เราต้องทำให้ได้แล้วเราชนะเราเลือกอันใดอันหนึ่งนะคะ
เฟรมมันตังเยอะมันได้เยอะ
เจ๋งอะ
นี่ค่ะ แล้วก็ยังอยู่ที่ 2 ค่ะเพื่อนเราก็เพื่อนฝั่งคู่แข่งนะคะก็ซื้อต่อค่ะ
ที่ถูกยึดไปแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
แต่ไม่เป็นไรค่ะเราก็ชนะแล้วค่ะ
7
เพื่อนก็มาตกของเราอีกแล้วนะคะ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ โอ้ครับผม
โอ้ส่วนคุณฟิวนะคะ
9
ก็มาตกของคุณ ฟิวเฟรมนะคะ
ฉันแล้ว
ตาเฟรมเฟรมก็จะทอยเลยค่ะ
มีสิ่ง
11
ก็ได้11นะคะ ก็ไปตกที่เดิมค่ะ
ไปทำไมกันเนี่ย
Double 12
เพื่อนเขาก็ได้ จัมโบ้นะคะ 12นะคะ
ดับเบิล
เพื่อนก็ต้องทอยอีกครั้งหนึ่งเพราะเขาได้ double นะคะ
โอ้ได้
8
อะไรเนี่ย
เสี่ยงดวง
เพื่อนเขาได้ไปยังคุกน้ำแข็งนะคะ
มันใกล้ๆมันจะวิ่ง
11
เพื่อนก็ได้11นะฟิลคุณฟิลนะคะ
โอ้ครับ
ก็ได้11นะคะ ก็คือคุณฟิลตกของเราฟิ
สร้างแลนด์มาร์ค
ลก็สร้างแลนด์มาร์คของเรานะคะ ก็ตาเฟรมเฟรมก็จะทอยเลยค่ะ
โอเคไม่ใช่ชนะ
ได้ 5 นะคะ
ชนะแล้วโกหกชนะแล้ว
นี่ค่ะ ก็ชนะแล้วค่ะ ปรบมือให้ด้วยค่ะ
โอ้โหวิธีง่าย
ส่วนคุณเฟรมนะคะ ก็อยู่อันดับ3นะคะเดี๋ยวแจ้งรายละเอียดอีกทีนะคะว่าใครอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะคะ
มาเลยมาเลย
บายค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ เดี๋ยวแจ้ง
เฮ้ยไม่ เล่นต่ออีกรอบ เดี๋ยวจะเล่นต่อกันอีกรอบนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวคลิปมันไม่พอฟิลมันอันนี้เยอะไม่ได้
ยินดีต้อนรับค่ะ
พอรู้แล้ว ก็ถ่ายอีกสั้นๆ
เนี่ยก็
อ๋อไปดูดีกว่าเนี่ยดูเนี่ยดูนี่ บอกไปเนี่ยบอกว่าใครที่อะไร
นี่ค่ะ อันดับหนึ่งนะคะ ก็คือเพื่อนเราค่ะ คาฟูนะคะ
ชื่อว่า ของฟรี
ได้ ถ้วยนะคะ
ทั้งหมด
99,259 นะคะ ส่วนอันดับ2ก็ได้แก่ฟิลเด็กแสบนะคะ
โอเคครับ
ได้ถ้วย
ผม
12,162 นะคะ อันดับ3ก็คือเฟรม love ค่ะ ได้ถ้วย 8,817 นะคะ ส่วนอันดับ4ก็เพื่อนคนที่ไม่รู้นะคะ มันมีแค่4อันดับนะคะ
อย่าเพิ่ง อะไรก็บอกดิใครอยากได้ลายพวกพี่ก็ใครอยากได้ลายก็ดูเอานะคะ
ใครอยากได้ไลน์นะคะ
ลาย
เดี๋ยวจะส่งทาง ID ใต้คลิปนี้เลยนะคะ
บอกว่าชื่อคุณฟิวลายอะไร
ชื่อคุณฟิวนะคะได้ฟิวเด็กแสบนะคะ
อยู่อันดับ2นะคะ
ส่วนชื่อเฟรมนะคะก็คือเฟรม love ค่ะอยู่ในอันดับ 3นะคะ
อันดับ 3 แค่นี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณอย่าลืมกดไลค์
ลาก่อนนะคะอย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย